สุมาพร
อืม สุมาพร แล้วทีนี้หนูลง
สัมาพร
ลงลู่ถึงความ ฐานคติความเชื่อ
ค่ะ
ฐานคติความเชื่อของชุมชนที่มีต่อปราสาททองนี่เขาเชื่อต่อองค์ปราสาททองว่ายังไงบ้างคะยาย
ค่ะ เขาเขาเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบวงสรวงเขาที่เขา
ที่เขาเคย อา ๆ มันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นเขาไป
อธิษฐานน่ะ อ่ะ
อา
เจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
เนาะค่ะ แล้วก็ที่เขาคือในบ้านไสโอเนี่ยจะมีเท่าแก่มากที่สุดเลย เพราะอะไร
คนรวยใช่ไหมเถ้าแก่
คนคนรวยมากที่สุดเลย เหตุผลนะคะ
อือฮึ
นั่นคือคงจะมาขออธิษฐาน
อือฮึ
บุญบารมีของปราสาททอง ให้บ้านไสโอเนี่ยให้ผมทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองประกอบอาชีพเนาะแล้วก็จะย้อนกลับมามามาสร้างวัดมาทำพิธีกรรมอะไรต่างๆ
อืม
เพราะฉะนั้นโบสถ์ที่ปราสาททองจะใหญ่ที่สุด เพราะได้เงินมาจากเท่าแก่เท่าแก่นี่แหละค่ะ คุณจะเห็นโบสถ์ปราสาททองเนี่ยสวยกว่าวัดอื่นๆมากเลยค่ะ ลงทุนแต่ไม่รู้กี่เป็นนั่นน่ะ ถ้าถ้าอาจารย์เดินไปเห็นนะก็ลองดูว่าเหมือนที่เรียกประนมที่เข้าใจน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าค่ะ
เดี๋ยวเธอเอาต่อเนื่องนะเมื่อกี้อะไรนะความเชื่อใช่ไหม
ค่ะความเชื่อ
ขอขอ
อ่า
ค่ะยาย
ถามให้หมดข้อนี้ก่อน
ก็จะมีพวกความเจ็บไข้ได้ป่วย ขอโชคขอลาภ
ว่าเจ็บไข้ได้ก็ขอโชคขอลาภแล้วก็ในเรื่องของยังไงล่ะ
แล้วก็
พูดยังไงดีล่ะเนาะ
พวกคนไปสมัครราชกงราชการ
ก็คือ
เขาไปอธิษฐานขอพรเขาได้ไหม
จะจะจะอธิษฐานขอพรอะไรอย่างนี้นะคะ
อา
ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอย่าได้
ขอพรบรรจุงานเนาะ
มี ค่ะเพศภัยอะไรเกิดขึ้นอะไรเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จและเขาก็มาแก้บน
อืม
จ้ะ
เขาจะแก้บนด้วยอะไรคะยาย เขาจะแก้บน ส่วนมากเขาแก้บนด้วยอะไร?
ก็ก็แล้วแต่เขาแก้บนก็มีอาหาร
ขึ้นอยู่กับอืม
แล้วก็มีมีบายสี
อืม
และมีต้นกล้วยอะไรอย่างนี้เนี่ยที่ที่เห็นเห็นนะคะค่ะเหมือนเหมือนบวงสรวงเนี่ยเราก็มีทุกอย่าง
อืม อืม
ผลหมากรากไม้นี่หลายอย่างอย่างละเก้าไม่ใช่ว่าแอปเปิลไม่ใช่ว่าหนึ่งลูกก็คือหนึ่งอย่างไม่ใช่นะคะ ต้องเก้าลูกด้วยนะคะ
อืม
จ้ะมะพร้าวก็ต้องเก้าลูก
เหมือน เก้าเก้า
จ้ะ
ชุด ว่างั้นเถอะเก้า
ว่าเก้าอย่าง
เก้า อย่างเก้าชุด
อ่าผลไม้เก้าอย่างเนี้ยทุกอย่างมันต้องเป็นเก้าเก้าเก้าอย่างนี้นะคะ
อืม
อืม
แล้วทีนี้เคยมีคนแบบจัญไร จัญไร แบบไปสบประมาท ไปล่วงเกิน แล้วก็มีอันเป็นไปต่าง ๆ กรณีนี้มีมีบ้างไหมคะ?
ไม่เคยได้ยินค่ะ ไม่เคยได้ยินนะอันนี้ไม่เคยได้ยิน
อา
อืมคือเคยเราก็
แล้วก็ในเรื่องของปาฏิหาริย์ อย่างเช่น คนเจ็บไข้ได้ป่วย อาการหนักมากเลย แล้วก็ไปหาเจ้าพ่อปราสาททอง แล้วก็หาย หายป่วย หายไข้
หายมีค่ะจ้ะ
กรณียังไงคะยาย?
นั่นน่ะ ตัวโทษด้วยค่ะเหมือนตอนนี้เนี่ยชื่อนายดิเรกมีอะไร ว่าเขาทำทำงาน วัฒนธรรมแต่ในความหมายคือพอเขาเกษียณมาแล้วน่ะเหมือนเขาประพฤติไม่ค่อยจะงามไม่ค่อยจะดีใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไปเล่นการพนันที่ช่องจอมอะไรบ้างอะไรเนี่ย
อืมๆ
ภรรยาก็ตามบางทีก็รถ ก็เอาไปจำนำอะไรอย่างนี้นะในที่สุดคนคนนี้ก็ไม่เป็น
อืม วิปลาสไป อันนี้เหตุเกิดจากอะไรคะ
จะอยู่ ก็คงจะไม่
เราเรามีความเชื่อว่า
ไม่เชื่อในสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงเวลาภรรยาทำอะไรเนี่ยเขาไม่เห็นดีด้วย
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้น
เหมือนขัดขวางเหมือนอะไรเออ
นี่ในความคิดนะคะไม่ขัดขวางแต่แต่ไม่ชอบ
อ๋อ
อย่างนี้น่ะเหมือนไม่เชื่อถ้าภรรยาบอกว่าสถานที่ตรงนี้น่ะวันนี้เขาจะมาบวงสรวงนะอะไรในทำนองนี้น่ะคุณทำก็ทำไปเถอะอะไรอย่างตรงนี้
อืม
เวลานี้คือเขาเหมือนคนเกินร้อยหรือไม่เป็น
อา ร้อยห้าสิบอะไร
ก็ยังเฝ้าอยู่ที่ที่บ้านอยู่ทุกวันนี้ค่ะนี่นี่ที่พูดคือปัจจุบันนี้นะคะ
อ๋อ อา
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
อาจารย์สามารถที่จะไปถามไถ่ได้ จ้ะ
แม่ไอ้ไอ้ที่นี่พอความเชื่ออีกไอ้ไอ้วัดปราสาททองอ่ะประตูเนาะเหนือใต้ออกตกประตูทางทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกมันมันอันนี้กันเลยเนาะมันตรงกันเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ ที่ที่ที่ประตูที่ประตู
ใช่ประตูวัด
นั่นนะนะ
ใช่
เขาเรียกประตูสี่ทิศไงคะ
อ๋อ
อืมตอนตอนนี้ก็มันก็คงชำรุดปรักหักพังไปบ้างแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ที่สี่น่าจะก่อเนาะก่อ
จ้ะ จ้ะ
หลังเมนใช่ไหมคะตรงนั้นน่ะ
จ้ะ จ้ะ เอ่อเมนของอยู่ทางนู้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เมนอยู่ทางนู้นปราสาทอยู่ทางนี้
ใช่ ใช่เหนือใต้ออกออกกับตกอะมันตรงกันเนาะไอ้ประตูที่เราเห็นทางโรงเรียนประตูวัดเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อแต่ประตูวัดนะคะประตูวัดนี่คือพระทะเลาะวิวาทกัน
อ่า ประตูวัดน่ะ
เขาห้ามไม่ให้ประตูตรงกันเหมือนที่หมู่บ้านที่สร้างบ้านเหมือนกันสี่ประตู
แม่ เหมือนที่บ้านน่ะใช่ไหม แล้วทีนี้พอพอแม่บอกว่าใช่ที่หนูเห็นน่ะนั่นแหละหนูเห็นไอ้ประตูประตูวัดนะคะทิศตะวันออกเนาะกับตกอะมันตรงกัน
เก้าบาน จ้ะ ตรงกับทิศตะวันอ่า
ทีนี้แม่แม่บอกว่าอ่ามันก็มีความเชื่อเหมือนเหมือนหนูก็เชื่อเหมือนกันที่ที่ผู้เฒ่า
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าไอ้ประตูในบ้านเหมือนกันเงี้ยค่ะประตูรั้วประตูบ้านนี่มันห้ามตรงกันเนาะอะไรเงี้ย
ค่ะ ห้าม ห้าม
นี่แม่บอกว่าพอประตูวัดว่าพระพระน่ะไม่ถูกกันใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะไม่ถูกแบ่งแยก
แล้วมันมีเรื่องเหรอคะมีเรื่องไหมคะแม่มีเรื่องเล่าไหมคะว่า
มีมีค่ะก็ ไม่ถูกกันเลยมีเรื่องเล่าคือพระนี่จะ ถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยน่ะพระก็แบ่งแยกไปอยู่ทางด้านนู้น
เหรอคะ
อ่าพระก็มาอยู่มีศาลาหลังใหญ่ใช่ไหมอยู่ทางด้านนี้เจ้าวาดคนก่อนก็ตอนนี้ก็มรณภาพไปแล้วนะคะทีนี้เขาให้เปลี่ยนประตูก็ไม่เปลี่ยนสักทีก็อยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นมันผ่านผ่าซีกไหมคะ
อืม
ผ่าซีกพระจะไม่ปรองดองกัน
อืม
อืม
อ่าที่ไปอยู่ในความเชื่อเนาะ
แต่นี่ที่ปัจจุบันคือหลวงพ่อเฉลียว
อืมมรณภาพไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่อ๋อเฉลียวมรณภาพไปแล้วที่ว่า
จ้าเป็นเป็นพระครู
องค์องค์ที่
พิพัฒน์ เหมคุณแต่เมื่อก่อน
ค่ะ
คนที่ที่เป็นเจ้าวาดเนี่ยคืออยู่กับแม่ประนอมนะคะอยู่ที่กรุงเทพแต่เมาที่เมาเมียไล่ออกก็เลยมาบวช
เจ้าอาวาสมรณภาพแล้ว ค่ะ
ต้องเล่าอย่างนี้เนาะคือเจ้าอาวาสที่วัดปราสาททองอ่ะไม่รู้มากี่เจ้าแล้วมีแต่พระ
ที่ที่ว่าคนแรกอ่ะคนแรกก็คือเป็นบ้าสาบสูญเนาะคนแรกเจ้าอาวาสคนแรกคนที่สองก็หายสาบสูญเหมือนกันใช่ไหมคะคนที่สามก็คือหลวงพ่อเฉลียว
กินเหล้า หลวงพ่อเฉลียว
โอ้คนที่สี่ก็เสียชีวิตเพราะชรานี่คือที่ห้าใช่ไหมนี่นั่นน่ะ
อ่าอ่า อ่านี่นี่คือที่ห้า
ที่ห้า
พระ แต่ก็ไม่สบายอีกอะค่ะ เนี่ยคนนี้ไม่สบายที่ชื่อจริงเขาชื่ออุ่นค่ะเขาเป็นญาติของแม่ประนอมอยู่กรุงเทพเขาก็อยู่กับบ้านนั่นแหละอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะแต่เขากินเหล้าเมายา
อืม
เจ้าอาวาสอื่นก็กินเหล้าเมายาแล้วก็เมียไล่ก็เลยมาบวชอย่างนี้นะเขาก็ศรัทธาในเรื่องศาสนา
อือฮึ
ก็ได้เป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ
ค่ะทุกวันนี้เจ้าอาวาสนี่ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรไม่มี มีแต่ รองเจ้าอาวาสที่ชื่อพระเชิดนะคะ นั่นแหละ
เจ้าอาวาสก็อยู่เฉย ๆ ไปโน่นนี่นั่นไป
อยู่เฉยๆไปค่ะก็ไม่สบาย ตัวเล็กนิดนึง
อืม
หอมเดี๋ยวนี้ย้ายแล้วค่ะเมื่อก่อนอยู่ทางกุฏิทางนู้น
ค่ะตอนนี้ท่านมาอยู่
จ้ะ มาอยู่ตรง
ทางนี้ค่ะ
ค่ะค่ะนั่นก็ไม่สะดวกนะคะถ้าเผื่อเราดูเหงอเฮงก็ไม่ดี
อืม
จ้ะเพราะ ในความรู้สึกของเราเนาะ ในความรู้สึกของเราเหมือนกุฏินี้น่ะท่านอยู่ไม่สบายหรอกค่ะ จ้ะห้องน้ำห้องอะไรรับแขกรับอะไรมันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ค่ะ
อืม มันไม่ถูกสุขลักษณะใช่ไหม?
ค่ะก็สร้างค่ะสุขลักษณะค่ะนี่เราให้อาจารย์ฟัง
แม่งั้นจาก จากไอ้ความเชื่อเนาะก็มาสู่ประเพณีซึ่งประเพณีหลักๆของของตำบลปราสาททองก็จะมีแซนดนตาเนาะแม่เนาะที่แม่ว่าแล้วก็ไอ้เรือมครุฑเนาะ
จ้ะ ค่ะค่ะ อ่า
แล้วก็ประเพณีไหว้ไอ้ อะไรนะไอ้ตาละตาอะไรของเธอน่ะไหว้
ปูตา
ไหว้ปู่ตาประจำหมู่บ้านน่ะใช่ใช่ไหมคะแม่ประเพ
จ้าอ่า วันที่สามขึ้นสามค่ำเดือนสาม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือหลักๆเลยใช่ไหมคะอันนี้ประเพณีหลักๆของอันนี้เลย
ค่ะหลักๆที่จะให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดขึ้นอุดมสมบูรณ์เราก็ต้องเอา
ค่ะ ค่ะ
ข้าวเปลือกน่ะไปไหว้ท่านด้วยใครมีเงินก็เงินอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นกองทุนของปูตา
ค่ะ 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 ค่ะอันนี้คือประเพณีเนาะแม่เนาะประเพณี
นะ ประเพณีค่ะจะต้องทำทุกปี
ที่ทำทุกปีมีสามอย่างประเพณีด้วยกันสามอย่างแต่การบวงสรวงปราสาททองนี่คือมีแค่ปีละครั้งก็คือสิบวันที่สิบสามเมษายน
อ่า อ่า ค่ะ ต้องได้ ปีละครั้งของอบต เขาจัด
ทีนี้แต่แม่ไอพิธีบวงสรวงนี่หมายว่ามันก็เพิ่งเกิดสิเนาะ
เพิ่งเกิดค่ะได้รู้สึกจะห้าปีได้แล้วมั้งค่ะหยุดไป
แล้วเมื่อก่อนไม่เคยบวงสรวงเลย
ไม่เคยก็มีแต่ไปกราบไหว้กันธรรมดาตั้งแต่อบตเขามาเป็นอบตโดยสมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะนะ
อ่ะ อ๋อมีแต่แค่ไปกราบไหว้ธรรมดา ค่ะค่ะอ๋อ
เริ่ม พศ.
องค์การบริหารส่วนตำบลก็เริ่ม
ไหนจ๊ะยายเริ่มที่ พศ. ไหน?
เนี่ย นี้ประมาณห้าปีมาแล้วแล้วก็หยุดไป
โอ้โห
ย้อนหลังไหม?
ปีก็ก็ที่โควิดอะไรอย่างนี้น่ะก็หยุดไป
สองห้าหกเจ็ด
ค่ะ
สองห้าหกหก
อืม
สองห้าหกห้า
จ้ะ แม่มาอยู่นี่ปี
สองห้าหกสี่
ค่ะ
จริงๆแม่มาอยู่นี่ปีสามเก้านะคะ
สองห้า หกสาม สอง ห้า
สิบสอง
หนึ่ง สองสามสี่
ก็หกสิบสาม
ห้า มันก็อาจจะเริ่มอยู่ที่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม
น่าจะประมาณนี้มั้งลง
ไม่ อ่าเริ่มบวงเริ่ม
ที่ว่า
น่าจะ
บวงเริ่มบวงสรวงวันที่
สวง
ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อันนี้คือใช้หลักฐานคือประธานอ่านายวรวิทย์รอบรู้เจน
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ประธานสภาตำบล
จ้ะ ส่วนนายกทุกวันนี้ก็คือคุณคำรณภูมิชัย
เมื่อก่อนไม่มีนี่พี่มีตัวนี้จะให้ดู
อืม
จ้ะจ้ะ
เริ่มบวงสรวงครั้งแรกเลย
นั่นแหละ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
แล้วก็
วันที่เท่าไรคะ?
เห็นว่าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เพราะเอาไอ้วันที่ที่ท่านมาเป็นนายก ประธานสภาตำบลนายกนายวรวิทย์ใช่ไหมแม่
ที่เป็นประธาน
อือฮึ
นะ
รอบรู้เจน
นายวรวิทย์นี่จะเป็นประธานสภา
ค่ะ
ที่คนที่จะเป็น นายกก็คือนายคำรณภูมิชัย
อ๋อ นั้นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ว่าไงนะนายคำรณพูลชัยนี่คือไงนะ
ที่เขาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททองเมื่อก่อนเป็นประธานประธานสภาก็คุณวรวิทย์รอบรู้เจนนี่แหละค่ะ
อืม
ประธานสภาอีกส่วนหนึ่งเมื่อก่อนยังไม่ได้เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเนาะค่ะมันเป็นสภาก่อน
เธอนี้พี่จะมีรายชื่อของเนี้ยนายกเอาไปเทียบ
อาได้
อันนี้ก็คือตั้งคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ว่าใครมาเป็นปีไหนปีไหนปีไหนแล้วก็เนี่ยนายคำรณก็เป็นตั้งแต่ปีห้าสองจนถึงปีห้าหก
ปัจจุบันนี้ค่ะ
แล้วก็หยุดแล้วก็แล้วก็มาเริ่มอีกตอนเนี้ยปีห้าหกจนถึงปัจจุบัน
อืม
นี่คือนายคำรณพูลชัยนายกองค์การบริหารส่วน
คุณชัย
อะฮะ
ตำบลปราสาททอง
ตำบล ก็คือภรรยาท่านก็คือที่เราไปสอบถามวันนั้นไง บ้านหลังนั้นนะใช่ไหมแม่
อืม เออที่ถามนั่นนะพี่พี่สะใภ้เขานะคะอ่าที่ชื่อ
พี่สะใภ้
สุนทรมั่งมี อาจารย์สุนทรคือสุนทรมั่งมี
ค่ะ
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 ภรรยาเขาชื่อมัตติกาภูมิชัย
มัตติกาใช่ค่ะ
<laughs>
มัตติกาภูลชัย
จ้ะ
หนูสัมภาษณ์แล้ววันนั้นที่เราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นแม่สุนทรรู้สึกว่า อ่าไม่สบาย
อ่าฮะ
แต่เราก็ได้สัมภาษณ์รอบหนึ่งแล้วค่ะ
ตอนนี้เขาก็ไม่สบาย
ใช่ไหมคะแม่
อ่าเขาไม่สบาย มันมันก็คงจะเรื่องเรื่องตั้งแต่หลวงพ่อทองดีมรณภาพเนาะค่ะแล้วเรื่องเงินเรื่องทองอะไรก็ไม่รู้มันมีพรรคพวกส่วนนั้นส่วนนี้อะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราจะบอกว่า ทางนู้นพูดมาอย่างนี้เราก็จะมาเล่าให้ทางนี้ฟังทางนี้พูดไปอย่างนี้เราจะไปเล่าให้ทางนู้นฟังก็ไม่ใช่
อืม
นิสัยเราก็แล้วแต่พวกเขา ค่ะมันก็เลยกลายเป็น
แล้วยายมีหนังสืออะไรบ้างจ๊ะ อันนี้หนังสืออะไร?
อ๋อไม่ไม่มันจะมาเล่าให้ฟังตอนที่สมัยตอนที่ประวัติของปราสาททองเรากลัวมันหาย
อ๋อ
ค่ะ
และเราก็มาทำเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
นุชขอดูหน่อย
เราก็มาบรรจุเป็นเป็นวัดสามโคที่ลงพระสุ อ่า
อืม
อ่าคุณพระได้สิมา
จ้าพระสุมาของบ้านสามโคเพราะว่าหนังสือนี่เราจะหายไม่ได้ เราก็เลยมาจดไว้ทางนี้อีกส่วนหนึ่งอย่างนี้นะมันจะได้หาง่ายไงเนี่ยค่ะเรื่องของเรื่องนะ
อืม
ของพิพิธภัณฑ์ของสุรินทร์น่ะ ได้มอบอะไรต่ออะไรให้เขาตั้งเยอะตั้งแยะนะ แต่เราก็ไม่เคยได้ไปดูเนาะ
อืม
ของเมื่อก่อนนี้ตรงนี้จะจัดงานใหญ่เลยนะคะก็ในนี้คุณซื้อ
มีขุดเจออะไรไหมล่ะแม่ไม่มี
อะไรไหม
ไม่มีขุดเจออะไรไหม
ขุดเจอของเก่าของพวกถ้วยโถโอชาม
อืม
อะไรอย่างงี้ไหม?
โทษด้วยค่ะ โรงเรียนต้องพูดยาวหน่อยนะคะ
อืม
โรงเรียนเนี่ย พ่อแม่มีที่อยู่สิบสี่ไร่ แบ่งให้สร้างโรงเรียนเจ็ดไร่ สร้างวัดเจ็ดไร่ ทีนี้เนินของโรงเรียนเนี่ยมันสูง ในความหมายนะพ่อ จะบอกว่าถ้าพ่อไม่อยู่แล้วนะตรงนั้นอย่าสร้างสิ่งโสโครกไปอยู่ตรงนั้นนะ ลูก ทีนี้เราอยู่กรุงเทพหาเช้ากินค่ำอยู่กรุงเทพแต่โรงเรียนนี้เขาจะยุบอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยมา มาก็เห็นเขาสร้างห้องน้ำอยู่ตรงเนินตรงนั้น เราก็เลย ให้เขาเอาออก อ่า หรือออกเลยห้าม อ่าแล้วเราไม่ต้องขอเงินใครเงินของเราเอง เงินเงินของเราเองเนี่ยเราก็จะมารื้อ อ่า ทีนี้ พอในที่สุดผู้ใหญ่ชื่ออวงสุดสวัสดิ์สุดฉลาด เขามีภรรยาเขาก็ไปปลูกหม่อนอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะแล้วเขาก็ไป เอาลูกเขาไปนอนที่ตรงนั้นน่ะในในที่สุดลูกเขาก็ไม่รอด
อืม
อ่าเขาก็ตายไปใช่ไหมคะทีนี้คนนี้น่ะจะฝึกเป็นครูสอนสมัยคุณ อืมพ่อ พ่อเกษมพันศรีท่านมาเป็นครูใหญ่แล้วก็เป็นครูสอนแล้วก็ อืม พ่อเฉลิม สมัครสมานอะไรอย่างนี้นะ โทษด้วยค่ะนี่แปดสิบแล้วบางทีสมอง ก็ลืมลืมบ้างนะอาจารย์ทีนี้
อื อๆ ๆ
เด็ก นักเรียนถ้าพูดไม่ดี ปากจะเบี้ยว ทำยังไงก็ไม่หาย
แปลว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะ
ก็ต้อง
ต้อง ต้องเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มาก่อน
เอาที่ เฮียนนะคะ
อืม
เฮียนเฮียนแล้วก็ไปเขาอาศัยทางนี้เขาจะอาศัยในเรื่องเครื่อง ที่จะไปดู คนร่างทรงร่างอะไรนี่นะ ก็จะบอกว่า เจ้าของที่ที่ตรงนั้นน่ะเขาไม่ชอบให้พูดไม่เพราะ
อืม
เขาก็เลยตบปาก
แล้วทุกวันนี้ยังเป็นโรงเรียนอยู่ไหม?
ต้องขอเข้ามายังเป็นค่ะยังเป็นอยู่ค่ะ
อืม
แล้วก็แม่คนนี้ก็จะเป็นประธาน ขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย สี่สิบ มันมีอะไรเปล่า เนี่ยค่ะโรงเรียน ปราสาทสุวรรณ
อ๋อ
ทีนี้ก็ทีนี้ เขาจะ แก้แก้อย่างนี้แหละค่ะแล้วนักเรียนโรงเรียนแสอมาพักแรม ทีนี้พอมันเลยเวลาแล้วเด็กนักเรียนก็มห้ามหกเนาะมันก็กินเหล้าเมายาใช่ไหม มันก็วิ่งวิ่งโดยที่ไม่หยุดเลยและพวกครูที่เขามีความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เขาจะเชื่อเหรอในไสยศาสตร์ ถูกไหมคะเขาก็ไม่เชื่อแหละถ้าหยุดก็ไม่หยุด แล้วก็แล้วเป็นยังไงเขาบอกบุญรอดไล่ ไอ้คนที่วิ่งอ่ะบุญรอดไล่คือช้าง
อืม
มันเรื่องเยอะค่ะ ทีนี้
ช้างพายบุญรอด
จากพายบุญรอดนะคะทีนี้ ก็ต้องไป
ผมเรียก ผมว่า
ปลุก เจ้าวาดนี่แหละค่ะ ให้มาทำพิธี จ้ะเด็กคนนั้นก็จะ หยุดวิ่ง พวกครูก็เริ่มจะเชื่อแล้วทีนี้ยายคนนี้ก็เลยบอกว่าวิทยาศาสตร์ก็อย่าเชื่อให้มากเกินไปก็ ศรัทธาไสยศาสตร์บ้างยายจะถามว่าวิทยาศาสตร์อ่ะจับลมได้ไหม ถ้าจับได้เราก็ยินดี ไสยศาสตร์ก็คือกันแหละสิ่งเทวดาฟ้าดินมันก็คือลม ถูกไหมคะอ่าเราไม่ต้องว่า
ของมองไม่เห็นเนาะ
จะเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะแค่ สุขภาพร่างกายเราอย่างเดียวลมพัดลมเพ เพราะคนสุรินทร์เขาจะเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์เขาจะมีมนต์ดำมีอะไรมากมาย เราก็จะ พูดให้เขาฟังอย่างนี้นะคะต่อ หลังๆมาได้ไปโต้วาทีกับคุณหมอ ที่เขานับถือพุทธนะคะ ของพระพยอม และตอนนั้นก็จะเป็น
ท่านเก่งไหมท่านถามเลย
นายอำเภอประชา ในในในเรื่องของหนักๆท่านเก่งมากค่ะ ท่านจะสร้างวัดได้ทีเดียวที่อยู่ของพระรัตนา
เอาเธออยากถามอะไรถามเลย
อ่าหมดแล้วค่ะโอเคแล้วเรียบร้อยแล้ว
ก็ละเอียดมากค่ะแม่ได้มีเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวตัวนี้
ขอบพระคุณมากค่ะถ้ายังไงเนี่ยไปหาคุณสมาพรก็ได้
จ้ะ